บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทยบ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
กิจกรรมวันนี้นะคะก็คือการช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ แจ้งขอความช่วยเหลือไปนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ครอบครัวค่ะ ซึ่งทางท้องถิ่นได้ช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ 9 มานะคะ วันนี้ค่ะชุดจิตอาสาพระชันของเราค่ะ ก็ได้มาช่วยนะคะในการเก็บซากต้นไม้นะคะ แล้วก็เศษวัสดุของซากบ้านเรือนบางส่วนค่ะ แล้วก็เก็บ เสร็จเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ช่วยให้กำลังใจเจ้าของบ้านผู้ประสบภัย และมอบสิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะ
เราได้มา บูรณะซ่อมแซมแล้วก็มอบบ้านให้กับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่คุณแม่อายุเกือบจะ 80 ปีข้าวสารนะครับผม
คุณค่ะ ผ้าอ้อมมานะคะ
นะครับ อันนี้ผ้าอ้อมของคุณพี่
ก็มีข้าวสาร
ข้าวสารอีกชุดหนึ่งนะครับคุณป้าครับ กับน้ำดื่มนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะได้เอาของนี่ไปไว้ในบนห้องครัวนะครับผมคือเหมือนกับว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะใช่ค่ะ
เรามอบบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งขว้างเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาดูแลอยู่นะครับอย่างน้อยก็คือสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ป่วยแล้วก็คุณป้า
ค่ะ รู้สึก สนุกสนานมากที่นี่อากาศร่มเย็นมีต้นไม้เยอะมากค่ะ แล้วก็ได้ร่วมสนุกกับเพื่อนๆ ฐานที่หนูชอบคนติดดินค่ะ เขาก็จะให้หนู เหยียบโคลนรู้สึกเย็นเท้าสบายเท้ามากก็สนุกสนานที่ได้เล่นกิจกรรมนี้กับเพื่อนๆ ฐานต่อมาที่หนูชอบก็จะเป็นทำน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่ามันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กับการล้างจานทำความสะอาด รู้สึกประทับใจมากค่ะที่หนูได้มาที่นี่ ขอบพระคุณในหลวงและพระราชินีที่พระราชทานที่ดินนี้ ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ศึกษา ให้กับหนูและเพื่อนๆได้รับการศึกษาที่ดีขอบคุณค่ะ